ปั่นกระแสแหละ อันนั้นน่ะเบิ่งพี่น้อง หรือว่ามีดราม่าอีหยังน้อยหนึ่งน่ะก็เบิ่ง แต่ว่าแต่กี้นี่ความน่าสงสารนี่ได้พี่น้อง คนเบิ่งหลาย ความน่าสงสารแบบเฮ็ดแบบคนเฒ่าคนแก่นี่คนเบิ่ง แต่เดี๋ยวนี้เปลี่ยนมาเบิ่งแบบว่ารูปแบบใหม่ เปลี่ยนมาสนับสนุน ช่วยก็ช่วย เลือกช่วยตั้งแต่คนที่ว่าหนุ่มสาวพี่น้อง ส่วนมากได้ คุมื้อนี่เป็นแนวนั้นพี่น้อง คนเฒ่านี่ยากดอก บ่ค่อยมีคนจะช่วย ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าสิเป็นทางฝั่งลาว ฝั่งไทย แล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่าวลิน่ะมีโอกาสมาเยี่ยมแม่ตู้ทาพี่น้องเนาะ หลังจากที่บ่ได้มาหาเกือบเดือนแล้วพี่น้อง เพราะว่าเป็นหยังจั่งบ่ได้ถ่ายทำมาแต่เทื่อ เพราะว่าทางด้านน้องๆ หรือว่าลูกของเอื้อยตีนี่บ่อยู่พี่น้องเนาะ เอื้อยตีเองก็บ่อยู่ มีแต่ไปรับจ้าง ว่าซั่นนะ รับจ้างหาอยู่หากินไผมัน ก็เลยบ่ได้ถ่ายทำพี่น้องเนาะ มามื้อนี้บ่าวลิมาแต่เช้าแน่ ประมาณ 7 โมงพี่น้อง ก็เลยเห็นเพิ่น ก็เลยมาเยี่ยมเพิ่นแน่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาบ่ได้มาเยี่ยมเพิ่นแต่โดนๆ แล้วเด้ ย้าน FC ก็อันนั้นเนาะ ต้องบอกเลยว่าป้าทานี่เป็นป้าของน้องจ้อยพี่น้องเนาะ ป้าแท้ๆ ของน้องจ้อยนะ เป็นเอื้อยของพ่อลาวพี่น้องเนาะ ป้าทานี่ แต่ว่าป้าทานี่ลาวก็อยู่แบบลำบากแหละพี่น้องเนาะ ก็ เฮ้ย พี่น้องเอ้ย เว้าหลายยายห่างเนาะ น้องๆ เพิ่นก็อยู่เทิงนั่นแหละ เดี๋ยวสิขึ้นไปสัมภาษณ์ บ่ได้สัมภาษณ์แด่โดนๆ แล้วล่ะพี่น้องเนาะ ถามสาระสุขดิบกันพี่น้องเอ้ย เบิ่งน้ำสร้างที่เจาะไว้ให้กะ เพิ่นก็ใช้ยวกอยู่ตอนนี้พี่น้องเอ้ย ยวกแล้วหิ้วขึ้น ยวกแล้วก็หิ้วขึ้น หาแนวมาคล้องไว้ ป้าทานี่แล้วอยู่แบบใดพี่น้องเนาะ มียา มียงมียากินอยู่บ่ คือว่าลูกหลานลาวไปรับจ้างอยู่นะพี่น้องเนาะ คือสิมีกินอยู่ดอกพี่น้อง ไปรับจ้างได้มื้อละแสนปลายเนาะ พี่น้องก็ได้หลายเติบอยู่ ว่าซั่นซะ เฮาบ่ได้เข้ามาหาลาวแต่โดนแล้ว บ่มีโอกาสได้ถ่ายลาวพี่น้องเนาะ เบิ่งป่าแถวนี้ก็น่าจะเป็นหน้าเฮือนลาว จักที่ดินลาวเท่าใดแหละพี่น้องเลยเนาะ น้องลาวบ่ได้ไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ ที่ทางนี้ นี่ ทางขึ้น สบายดีเด้อ ว้า ติดอะ เห็นแล้วมื้อนี้เนาะ <laughs> อยู่เฮือนบ่มื้อนี้ หรือยังบ่ได้ไปก็ชื่อ
อยู่เฮือนมื้อนี้ มันมีฝน เพิ่นบ่ได้มา
เอ้า แต่เก่าจะไปยัง
โดย
เกี่ยวข้าวรับจ้างบ่
โดย
เออ ไปเกี่ยวข้าวรับจ้างพี่น้องเอ้ย แม่ได้ไปไสมื้อนี้นะ
แม่เพิ่นไปหาหน่อไม้
บ่ได้อยู่จักมื้อเนาะแม่เจ้าเนาะ
โดย
ปอด กินหยังอะน่ะคน
กูไปโกน
น้อง
เพิ่นกินหนัง
ซื้อหนังบ่
โดย
แล้วมากูไปโกนมา
เว้าหยังอะน่ะแม่เฒ่าเว้าหยัง เว้าหยังแม่เฒ่า แต่ละมื้อนะไป
ซื้อยามาให้ดีกว่าลูกเอ้ย แม่ถ้าปวดนี่
มาเท่าใดแล้วก็บอกให้ซื้อยาให้พี่น้องเอ้ยเนาะ แม่ตู้นะ
มีไปทางพบไทย
บ่มีสั่งบ่ ฮะ เป็นได้อันแล้วเจ็บท้องอยู่ว่าซุมื้อนี่
อันเต็มทาง
โดย
เจ็บท้องคือเก่า
โดยมันบ่เซา
เออแล้วเป็นเรื้อรังเนาะว่าแล้วกันเนาะ
โดย มันเป็นแฮงเลย
เรา ฮะ
เป็นแฮง
แต่ว่าไอ้มาแต่ละเทื่อเห็นแต่เราอยู่ผู้เดียวแบบน้องๆเขาก็เจ้าก็ลงโรงเรียนแม่นบ่
โดย
น้องๆสองคนนี่ลงเรียนเนาะ
โดย
ปวดอันนี้ได้
เฮาก็หาแต่อยู่มื้อฝนตกสองมื้อนี่นะ
วานนี่ก็อยู่บ่
โดย
ว่าไอ้มาตอนกลางเว้นน่ะบ่เห็นเจ้าจักเจ้าไปไสละ
เขา กินข้าวเหนียว มันมีข้าวเจ้าหุง
หุงข้าวเหนียวบ่กิน เอ้ยตุ หุงข้าวเหนียวกินบ่ เราบ่ได้ยินดอกเนาะ
โดย
แม่เจ้าน่ะไปรับจ้างคุมื้อเนาะมีมื้อนี้แล้วเราไปอันนั้นเนาะ
โดย
ดูได้พี่น้องเอ้ยครอบครัวเพิ่นน้องแม็กนี่ก็เป็นผู้ชายแต่ว่าไปเกี่ยวข้าวเกือบซุมื้อเนาะ
โดย
หาเงินพอได้ซื้อพริกแป้งนัวเนาะแต่ละคนเนาะซื้อข้าวแล้วแม่นบ่
โดยได้ครึ่งสอบ
ซื้อหาเงินซื้อข้าวมาได้เครื่องสอบแล้ว
โดย
ขอกินกับเบิดแล้วก็
อ๋อติเถอะ หายากได้พี่น้องเอ้ยคนเด็กน้อยซำนี้สิไปขึ้นได้หาเงินซื้อข้าวหารับจ้างไปรับจ้างเกือบซุมื้อซื้อข้าวนะพี่น้องเอ้ยเนาะ น้องเฮียนพร้อมแม่ก็พอได้เงินมาให้น้องลงเฮียนแม่นบ่ น้องก็พอได้ลงเฮียนเนาะ
โดย
โอ้
เงินที่ซื้อยากินก็มี
โอ้แม่ตู้ทาเราบ่ได้ยินดอกพี่น้องเอ้ย
แม่ไปเป็นปัญหา
เนาะ เขาบอกหยัง บ่ได้ยิน ถ้าเพิ่นบ่ได้ อยู่นำ
ล้างกระป๋องก็ ล้างกระป๋องเก่า ล้างแล้วกิน
เพิ่นว่าล้างกระปุกนะกระปุกเก่าแล้วกินมัน
ล้างพวกเก่าแล้วกิน
โดย
บ่ไหวพี่น้อง
คันกินอันนั้นบัดไข้อยู่นี่ว่ะ
นั่นบ่
โดย
เดี๋ยวพี่น้องยาเพิ่นเบิดเพิ่นว่า มียากิน มียากินพี่น้องเอ้ย
ว่าตายก็ไม่ได้
ว่าสิตายก็บ่ตายบ่
ที่ทรมาน
ฮะ แล้วจมอยากตายบ่
โดยเพิ่นว่า หาตายวิชาวิเอเวนเวน
อืม อยากตายคือกันเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ยลำบากจนต้มอยากตาย
แล้วบ่เป็นไปไทย อยู่แต่ในเฮือน
เฒ่าแล้วสิไปไสเนาะ
ย่างไปก็บ่เป็น
โดย
เฒ่าแล้วสิไปเป็นใช้ผู้หนึ่งน่ะไปใช้แต่เดี๋ยวนี้น้องเจ้า
เพิ่นมา
เพิ่นประจำอยู่เฮือนหลังนั้นบ่
ลก โดย เพิ่นออกนาเลยเกี่ยวข้าว
ผู้น้อยได้
โดยแม่เฒ่าว่า บ่ลงก็ย่าว่ะ ข้าเอาล้านว่ะ เฮาบ่มีผู้เอาล้าน ให้พักซะก่อนว่ะ
เพิ่นก็เลยพักเรียน
โดย
ผู้นี้สิลงบ่นี่บ่ลงเลยอยู่นำแม่เฒ่ามื้อนี้ก็
ลงบ่
เอาหยังอันทาแต่แก้มหะ
สิติ
เออ
เพิ่นตั้งแบบนี้แล้วนี่เนาะ
เฮ็ดหัวหยองแท้เจ้า
เขาพักจะเข้าไปทาง เว้นขาลง
พาเรากินข้าวกันยังแต่ละมื้อนะบ่น้องแม่
ก็บ่มีแนวกิน
ต้มข้าวให้เราบ่
ก็ นี่ก็บินางให้เพิ่นกินจักหน่อย
วิหนังจะได้กินบ่ได้คนมีแขวอยู่บ่น่ะ
โดยเพิ่นก็กินไปคือเฮากินนั่นแหละแล้วก็ค่อยกิน
โอ้อันตรายต่อท้องต่อไส้ได้พี่น้องเอ้ยหลังหนังเนาะพี่น้อง ต่อช่อง
คันบ่ให้กินว่าเพิ่นว่าโอ้ยว่ากะทีหลานมาให้กินนะก็นะ
ปลาหลานมากิน
โดยก็เลยให้เพิ่นกิน
เพิ่นบ่อยากคลำเนาะ
โดย
ไผนอนนำแน่เนี่ยแม่เจ้าบ่แล้วก็
โดย
เจ้านอนอยู่เฮือนหลังนั้นบ่หรือเจ้า
สี่คน เฮานอนนี่
นี่ล่ะพี่น้องเบิ่งเฮือนเบิ่งซานก็นอนซำนี้ล่ะนะ
ลูกเช้านี่ก็นึ่งข้าวหาได้ชุบองหนึ่ง
เดิน พอได้ไพ่นี่เรามาไต่กันนะ ไพ่ผ้าก็บ่ได้มีบ่บ่ได้ต่อมาเนาะ
โดย โดย
ต่อมาก็ย้านบ่มีเงินเสียน้ำเพิ่นแหละคือว่าแหละพี่น้อง ลูกเต้าเพิ่นก็สิให้อีกเนาะ
โดย
บ่มีเงินเสียน้ำเพิ่น มาแต่ละเทื่อนี่บ่ได้ค่อยเห็นได้พี่น้องเอ้ย
โดย
เบิ่งเสื้อแม่ตู้นั่นแหมเสื้อแม่ตู้โอ้ดำแฮงเลยพี่น้องเอ้ยเนาะผู้มีก็มีล้นฟ้าผู้ทุกข์ก็ทุกข์อีหลีพี่น้องผู้ทุกข์ก็ทุกข์จนอันนั้นผู้มีก็มีล้นฟ้าผู้ทุกข์ก็ทุกข์แฮงๆผู้ได้ก็ได้อีหลีได้การท่ายช่วยเหลือนี่พี่น้องผู้ที่เพิ่นมีบุญก็ได้แก้เต็มรถเต็มร่างอีหลีพี่น้องผู้ที่เพิ่นมีบุญแต่ว่าผู้ที่บุญบ่ฮอดจอดบ่ถึงก็บ่ได้ ชาติพื้นหนึ่งก็ยังบ่ได้พี่น้องสุดท้ายนะ ผู้ได้ก็ได้จนได้เฮือนหลังใหญ่ได้ บ่อนนอนได้เตียงนอนกว่าฮอดผู้ไปช่วยพี่น้องเอ้ยเว้าอีหลีได้นี่ ผู้บ่ได้ผู้อันนั้น มีอันนี้ก็นอนทางด้านครอบครัวน้องแม็กก็ว่าบ่ได้ก็ได้อยู่ดอกอันสังกะสีแล้วก็น้ำสร้างเนาะน้องแม็กเนาะ
โดย
ว่าบ่ได้อันนี้ก็บ่ได้ประมาทญาติคุณเพิ่นได้นี่ก็ได้ คนเฮาหั่นน่ะพี่น้อง
เห็น
ว่าพืช ใช้น้ำสร้างนี่บ่เอาหิ้วขึ้นมาน้องแม็ก
โดย
พอได้น้ำสร้างหิ้วขึ้นมาไว้ให้เพิ่นบ่
โดย
เวลาที่เจ้าไปเฮ็ดเวียกเพิ่นอยู่ผู้เดียวนะเพิ่นอยู่จังได
เพิ่นก็แบบนอนนี่แหละแล้วบัดเพิ่น บ่มีแนวกินเพิ่นก็ฮ้องใส่น้องเพิ่น
เอิ้นน้องเพิ่น
โดย
น้องเพิ่นก็อยู่แม่นบ่
แบบเพิ่นเป็นเมียงเจ็บเมียงก็เอิ้นน้องเพิ่นมาหาน้องเพิ่นก็มาหา
โอ้
กับบ่ว่าเราสิอยู่เดียวเราก็มีลูกหลานนะ ลูกหลานเรา
แบบว่า อยู่ใกล้เนาะ
โดย
ลูกหลานเราเฮือนใกล้แต่ว่าเรานอนผู้เดียวก็ชื่ออยู่นี่
โดย
นั่นล่ะ คันถ้าเจ้าอยู่นำเราตลอดปัดเอาเงินใช้ซื้อข้าวเนาะ
โดย
ก็คือว่าแหละ
มันก็สิยากแบบนี้แหละ
มันยากได้พี่น้องเอ้ย เนาะ น้องแม็กนี่มาแต่ละเทื่อนะบ่เห็นลาวแล้วบ่ได้นำเสนอเรื่องราวของชีวิตลาวดอกพี่น้องเพราะว่าเราไปเกี่ยวข้าวรับจ้างซุมื้อยามดำนาไปดำนาซุมื้อ
โดย
มาแล้วบ่ค่อยเห็น
กาจานา
ว่ายาม รับกระจ้างน่ะบ่ได้อยู่เลย
โอ
ไป้เลย คันอยู่ว่าสิบ่มีเงินซื้อข้าว
อะ ซื้อข้าวสู่น้องกินเนาะ
โดย
อ๋อผู้
คันว่าสิอยู่นอนกินนอนกินแบบเพิ่นว่าว้าว ยังใหญ่ซำนี้ว่ายังอยู่อยู่ ไปเลย
มันอยู่บ่ได้เด้เนาะน้องแม็ก
โดย
แล้วอ้ายถามอีหลีพ่อเจ้าเลาบ่ได้ติดต่อมาบ่ได้ติดต่อกับเจ้าเลยบ่
บ่ คันลุงแหละคันเฮาไปแล้วเพิ่นก็บ่นำอยู่เพิ่นลุง
ลุงอยู่เฮือนพุ่นบ่
โดยอยู่บ้านตุ
ลุงน่ะรู้จักเจ้าอยู่เนาะ
โดยกับป้า
ละ
ป้าเพิ่นว่าคันใหญ่กว่านี้แหละสิเอาไปเฮ็ดงานว่ะ
อยู่ไส
อยู่กรุงเทพ
โอ้ไหนก่อนบ่เพิ่นว่าเพิ่นสิไปเฮ็ดงานนำ
โดย โดย
แต่ว่าทั้งลุงทั้งป้าเพิ่นก็ยังถือเป็นหลานอยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าผู้เป็นพ่อแล้วบ่เห็นเลยเนาะ
พ่อก็ถืออยู่เป็นลูกว่าแต่
บ่เห็นแล้ว
บ่เห็นเลาจักเราอยู่ไส
ฮู้อยู่บ่ว่าเราอยู่ไสตอนนี้
แต่เขาบอกว่าแต่เก่าเราเมื่อแล้วมาบ้าน บัดไปเบิ่งว่าบ่เห็น
อ๋อว่าเรามาจากกรุงเทพแล้ว
โดย
ไปเบิ่งบ่เห็นชับ
โดยเห็นแต่ลุง
พี่น้องเอ้ย อันตราย
เพิ่นน่ะ ตอนเข้าคือเหล้าแล้วเพิ่นแก่ข้าวเพิ่นว่า บอกแม่ว่า เพิ่นว่าสิขายข้าวขายข้าวแล้วเฮ็ดบัตรไปทำงานว่ะ แล้วบัดไปทำงานแล้วไปแล่มไปเลย
เว้า โอ้ทำอิฐก่อนที่เพิ่นสิเลิกกันนะได
โดย
ทำอิฐน่ะเฮ็ดนานำกัน
โดย
แล้วล่ะขายข้าวเฮ็ดบัตร
โดย
เฮ็ดบัตรแล้วเฮ็ดบัตรแล้วไปแล้วไปเลยบัดนี้
โดยติดชาวมาไปเลย
อันตรายได้พี่น้องเรื่องผู้สาวนี่ก็เนาะ คนเฮาถ้าใจบ่แข็งพอนี่ อันต้องมีผู้สาวได้พี่น้องเอ้ย แบบเฮาต้องใจแบบฮักครอบครัวฮักแพงลูกเต้าฮักแพงแม่ลูกของลูกอีหลีพี่น้องเฮาจัง บ่นอกใจลูกใจเมียนะพี่น้อง คนมันก็หลายกรณีเนาะพี่น้องผู้ปาลูกปาเมียก็หลายบ่ว่ายังหนุ่มยังน้อยหรือว่าเฒ่าแก่แนวโฮมก็หลายแต่ว่าผลสุดท้ายตามมาก็คือ ทางด้านลูกเต้านี่แล้วเพิ่นบ่ มีผู้ดูแลต้องได้ดิ้นรนดูแลกันเองคือแบบนี้คือน้องนี่แหละเราก็จะเป็นคนจังไดเนาะคนก็บ่ค่อยปากเนาะอันน้องเจ้านี่
โดย
คนมือมามะได้ แบบซ้ำน้องอันซ้ำน้องอ้อยนี่นะ
โดย
มาลิ้นอยู่บ่ซุมื้อนี้น้องอ้อยนะ
บ่เพิ่นติด ทางพุ่น
อืม
เฮาก็ มีหมู่อยู่น้องน้ำเด้อ้ายน้ำ
เอออัน
น้อง
น้องของสาวไม้น่ะบ่
โดยเราเป็นน้องเฮา เฮาเป็นอ้ายเลา
อ๋อ
แต่เฮาเป็นคนเตี้ยอะนะ
อืมอายุไล่เลี่ยกันว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อ๋อ FC บ่ค่อยเห็นพี่น้องเนาะบ่ค่อยเห็นใน ครอบครัวของตู้ทาว่าเป็นจังได เพราะว่าเราบ่ได้ถ่ายเรื่อยพี่น้องเอ้ยเรื่องประตั้งประตูก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ยสิให้หรูหราก็บ่มีแหละ
เยอะป่ะ
นี่แหละผู้ที่ทุกข์ยากอีหลีมันก็บ่ค่อยมีคนช่วยปานใด คน FC ซุมื้อนี่ เฮ็ด YouTube ซุมื้อนี่พี่น้องเอ้ย ต่างจากเมื่อก่อนเบาลีสิเล่าสู่ฟัง อ้าวฝนสิตกอีกแล้ว
โดย
เฮ็ด YouTube ซุมื้อนี่ต่างจากเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเมื่อก่อนนี่ถ่ายคนทุกข์ลงนี่คนเบิ่งหลายได้พี่น้องเอ้ยถ่ายคนทุกข์ลงคนเบิ่งหลายอีหลีแต่เดี๋ยวนี้ถ่ายต้องถ่ายคนหนุ่มคนสาวคนท้องบ่หรือว่านั่นคนหนุ่มคนสาวแบบสมบูรณ์น่ะแล้วแบบพากันปั้นกระแสแหละอันนั้นน่ะเบิ่งพี่น้องหรือว่ามีดราม่าอิหยังน้อยหนึ่งน่ะเบิ่งแต่ว่าแต่กี้นี่ความน่าสงสารนี่ได้พี่น้องคนเบิ่งหลายความน่าสงสารแบบเฮ็ดแบบคนเฒ่าคนแก่นี่คนเบิ่งแต่เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนมาเบิ่งแบบว่ารูปแบบใหม่ เปลี่ยนมาสนับสนุนช่วยก็ช่วยเลือกช่วยตั้งแต่คนที่ว่า หนุ่มสาวพี่น้องส่วนมากได้ คุมื้อนี่เป็นแนวนั้นพี่น้องคนเฒ่านี่ยากบ่ค่อยมีคนจะช่วย บ่ฮู้สาเหตุเป็นหยังพี่น้องอันนี้ก็บ่เข้าใจได้อันนี้ก็มันบ่ได้เกี่ยวกับว่าจังซั่นจังซี้เกี่ยวกับผู้ใหญ่ใจดีที่ว่าเพิ่นเบิ่งเห็นว่าเพิ่นอยากช่วยไผแล้วแต่เพิ่นเมตตาไผนี่ก็พี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ต้องเคารพในเพิ่นอยู่แต่ว่าเฮาตั้งข้อสังเกตว่าการช่วยเหลือซุมื้อนี่มันแปลกใหม่ว่าซั่นซะคือเบาหลีแต่กี้คือกันนะ แต่กี้นะผู้เฒ่าผู้แก่นะได้ช่วยแบบอีหลีอลอแบบมีคนช่วยแต่ว่าซุมื้อนี้ถ่ายคนเฒ่าคนแก่ก็ซุม้อยอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะคนหนุ่มคนสาวน่ะใครแน่ บ่ฮู้ว่า โลกเปลี่ยนแปลงไปนะบ่ได้ฝนตกอีกแล้วเด้พี่น้อง เออก็โตอีกแล้ว มากลับกล้องกันในบ้านนี่พี่น้อง เออ มามื้อนี้ก็มาเห็นครบเหลือแต่ที่เอื้อยตีนี่เราไปซุมื้อได้เอื้อยตีนี่ข่อยได้ยินแล้ว
โดย
ข่อยได้ยินคนเว้าว่าเรานี่ไปซุมื้อไข้ก็บ่อยู่แม่นบ่
โดย
เราไปเพื่อสิกุ้มลูกแล้วเนาะ
โดย
พ่อเจ้าไปแต่เจ้ายังน้อยผู้ใดข่อยได้ยินเขาเว้าแม่นบ่
โดย ไปแต่ยังสั่น
อ๋อ ไป 7-8 ปีแล้วบ่จากเราไปเนาะ
โดย
ก็อันแม่ของเจ้าเราบ่คืนเราจะคืนเราเพราะว่าเลี้ยงลูกใหญ่แล้วเพิ่นจะมาคืนหาเนาะ ได้ยินแล้วว่า แม่นบ่
ฮะ
เราจะคืนมาบ่ช่วงหนึ่ง
โดย และแม่เฮาบ่คือ
ใช่ป่ะ
ตอนเฮาอยู่นำย่าแล้วก็มาหาอยู่
ย่าอยู่พุ่นบ่
ย่าอยู่นะ เอาไปเลี้ยงงัวนำเพิ่น เพิ่นบ่มีผู้เลี้ยงงัวแล้วไปนำเพิ่น
ว่าคนบ้านตูมนี่มาอยู่พี่หลายเนาะ
โดย
บ้านตูมเนอะ แม่น้องจ้อยก็อยู่บ้านตูมบ่
โดย
อ๋อ
Thì các bộ thì ta đây còn
แล้วเราเว้าหยังเนาะ
เราบอกว่าอย่าเฮ็ดหยังน้องก้อย
ฮะ
หมู่ของน้องนาลี
โอ้ นอนกลางคืนก็สิหนาวเติบแล้วนี่เนาะมันเจ้าเอาผ้าเอาสาดนี่บ่ลง
ก็ โดย
ฮะ
โดย
คันบันไดก็งากบ่ได้อีกมาก็ขึ้นนะเนาะ
โดย
เอาไปประตูอัดกว่า
ทางนี้ก็ เป็นชานพี่น้องเนาะเป็นชานแล้วก็เป็นในเฮือนไผ่ นี่ก็เนาะ ซุมเฮานี่ล่ะมาต่อให้พี่น้องเอ้ย ต่อให้ก็ได้ทำนี้ก็โอเคแต่ก่อนแฮงบ่มีซำนี้เนาะ
โดย
ชานนะ แต่ก่อนบ่มีชานซำนี้ ก่อนแฮงต้องป้างอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ได้มีซำนี้โอ้ฝนตกอีกแล้วพี่น้องห้ามมัดเข้าคนอีกแล้ว บ่รีบว่ามาแต่เช้าอยู่มันยังตกหั่นน่ะ ย่านบ่เห็นมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ยเฮามาอัปเดตให้เบิ่งเพราะว่าทางด้าน FC หรือว่าผู้ใหญ่เพิ่นก็อยากเบิ่งหั้นนะอยากเบิ่งว่าเป็นจังไดแล้วในตุทาบ่ได้เห็นไผอัปเดตเลยเป็นสิพอเดือนแล้วพี่น้องเอ้ยบ่ได้มีไผถ่ายเลยเพราะว่ามาเทื่อใดก็บ่เห็นเด้ มาเทื่อใดก็น้องสองคนไปโรงเรียนน้องแม็กเพิ่นไปรับจ้างเกี่ยวข้าวแม่เพิ่นไปรับจ้างเสียหน้ามันเกี่ยวข้าวเนาะ
โดย
แต่ละมื้อหั้นนะก็เลยบ่เห็น สาเหตุที่บ่เห็นมาหาแม่ตู้ทาโดยตรง เราผัดบ่มี การได้ยินบัดนี้เนาะ
โดย
เราบ่ได้ยินเนาะ
โดย
หลายปีแล้วเราบ่ได้ยินแม่นบ่
ก็ประมาณ2-3 ปี
โอ้ประมาณ 2-3 ปี
แต่เก่าแล้วก็เป็นอย่างอยู่ตอนเราเป็นสาวนี่พากันหลานไปหาเห็ดอยู่ทาง
เป็นย่างอยู่
โดย ຕອນລາວເປັນຫຍັງ ລາວຍ່າງພາຫຼິ້ນເຮືອນກັບປ້າຜາງກັບປ້າອ້ອ.
2-3 ปีขึ้นหลังแล้วเราเป็นย่างอยู่เนาะ
ໂດຍ ເຂົາໃນກັນ ໄປໝົດ.
ອັນລຸງແກ້ວນະບໍ່?
ໂດຍ. ບາງເທື່ອລາວກໍໄປກິນເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນ ຕອນລາວເປັນຫຍັງ.
ເປັນພີ່ນ້ອງກັນບໍ່ ອ້າຍຖາມເລີຍ?
ໂດຍ ກັບລູກຫຼານເພິ່ນ.
ອໍ ເປັນພີ່ນ້ອງກັນ ແມ່ ຈັກເມຍເພິ່ນບໍ່ເປັນລູກຫຼານ?
ໂດຍ.
ໃຜນະ? ທ່ານໝໍບໍ່?
ໂດຍ.
ເພິ່ນຊິໄປສັກຢາໃຫ້ໃຜນະ? ສັກຢາໃຫ້ໃຜທ່ານໝໍ? ໂອ້ ທ່ານໝໍເພິ່ນໄປສັກຢາໃຫ້ຄົນ. ມີຢູ່ຄົນນຳແລ້ວເນາະ?
ໂດຍ.
ມີຄົນເນາະ?
ໂດຍ. ດີເດ້ລະສັກ.
ແລ້ວເຂັມເທົ່າໃດນະ?
ບໍ່ຈັກ ບໍ່ເຄີຍສັກ.
ໂພນສະຫວ່າງພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ທ່ານໝໍ. ທ່ານໝໍນີ້ລະທີ່ວ່າໄປເຂົ້າໃສ່ໂລມໃຫ້ ແຕ່ວ່າລາວບໍ່ມີເມຍ ທ່ານໝໍນີ້.
ມີແລ້ວ ເມຍທີໜຶ່ງອະ ລາວບັດເສຍປະ
ລາວປະ
ເມຍທີສອງບັດ ເມຍບັດປະອີກ.
ເມຍປະລາວ?
ໂດຍ.
ເຮືອນລາວຢູ່ໃສ ຢູ່ນີ້ບໍ່?
ເຮືອນເມຍນະ.
ເຮືອນລາວຢູ່ດຽວນີ້ນະ?
ເຮືອນໝໍນີ້. ນະ ລາວຢູ່ເຮືອນປ້າລາວ.
ເຮືອນຮ້າງນະບໍ່?
ໂດຍ.
ເຮືອນແຄມທາງນະບໍ່?
ໂດຍ. ນັ້ນກໍເສຍຄືກັນນັ້ນນະ.
ປ້າລາວນະບໍ່ເສຍ?
ໂດຍ.
ລຳບາກໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຳບາກ ລຳບາກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າ FC ທ່ານໃດທີ່ວ່າຢາກຊື້ນັ້ນນີ້ ເຂົ້າເຈົ້າກໍເບິດ ເຂົ້າເຈົ້າກໍບໍ່ມີພີ່ນ້ອງເນາະ ດຽວນີ້ເນາະ. ຕິດ ຫາເງິນໄດ້ມາຊື້ເຂົ້າ ຂະໜາດນ້ອງແມັກກັບແມ່ພັດ ຊື້ເຂົ້າໄວ້ກິນ. ຄັນບໍ່ມີໂອກາດ ຄັນບໍ່ມີບ່ອນຮັບຈ້າງ ຄັນເຮົາບໍ່ຟ້າວຮັບຈ້າງ ຫາເງິນມາຊື້ເຂົ້າແຮງ ສຸດທ້າຍມັນເບິດບ່ອນຮັບຈ້າງແລ້ວ ແລ້ວບໍ່ມີງານເຮັດ ແລ້ວແຮງບໍ່ໄດ້ກິນຮອດເຂົ້າບາດນີ້.
ໂດຍ.
ແມ່ນບໍ່?
ໂດຍ.
ອໍ ຕິດ
ຄັນແບບໝົດຄົນຈ້າງ ແມ່ກໍພາໜໍ່ໄມ້ມາຫຍັງໄດ້ມາຂໍເນາະ ກົງແຂນ.
ຂໍ ມາຂໍເຂົ້າບໍ່?
ໂດຍ.
ຂ້ອຍບໍ່ເຫັນລາວແຕ່ດົນເລີຍຕີ ຈັກລາວໄປໃສ ບໍ່ເຫັນແຕ່ດົນໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາຕອນເຊົ້າມື້ນີ້ກໍຍັງແຄ່ແນ່ແຕ່ເຫັນເພິ່ນພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍຄື FC ກໍຄືຊິໄດ້ເຫັນແລ້ວລະບາດນີ້ເນາະ ປ້າຂອງນ້ອງຈ້ອຍແທ້ໆໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ບ່າວລິມີເງິນ 40,000 ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ນີ້ຊິເອົາໃຫ້ເພິ່ນໄວ້ຊື້ນັ້ນນີ້ກິນນະ.
ไปซื้อนั่นนี่ให้ ซื้อไข่มาสู่ลาวกินแດ່เด้อ
โดย
ໃຫ້ໄປຊື້ໄຂ່ສູ່ລາວກິນແດ່. ໂດຍ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາດນີ້ບ່າວລີກໍຊິຂໍຕົວກ່ອນ ບາດນີ້ຊິໄດ້ກັບກ່ອນບາດນີ້ເດີ ນ້ອງແມັກເດີ. ເບິ່ງແຍງລາວແດ່ ເວລາຈະມາກໍຊື້ໄຂ່ໃຫ້ລາວກິນແດ່ເດີ ຈັກສອງສາມໜ່ວຍ ເພາະໃຫ້ລາວມີວິຕາມິນ.
ໂດຍ.
ເດີ ໄຂ່ມັນມີວິຕາມິນຫຼາຍໄດ໋. ອ້າຍວ່າຊິຊື້ມາຢູ່ ແຕ່ວ່າບໍ່ກ້າຊື້ມາພີ່ນ້ອງ ຊື້ມາແລ້ວມັນບໍ່ມີຄົນຢູ່ເດ້.
ສາທຸ ຂອບໃຈຫຼາຍເດີ.
ໂດຍ ໂດຍ. ອໍ ໂຕ ພີ່ນ້ອງ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ຄືບ່າວລີເວົ້າແຫຼະ ຄົນເຖົ້າຄົນແກ່ນະ ຍາກຊິມີຄົນຊ່ອຍເດ້ ຊຸມື້ນີ້ນະ. ເປັນ ບ່າວລີກໍບໍ່ຮູ້ເປັນຫຍັງ ອາດຊິເວົ້າບໍ່ເກັ່ງບໍ່ ຫຼືວ່າຈັ່ງໃດເນາະພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ຍ ມາຂຶ້ນມາ ຈັ່ງໃດກໍຄລິບນີ້ບ່າວລີກໍມີພຽງເທົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃຫ້ເງິນເພິ່ນ 40,000 ໃຫ້ໄປຊື້ໄຂ່ຈັກສອງສາມໜ່ວຍມາໃຫ້ແມ່ຕູ້ກິນ ພໍໄດ້ມີວິຕາມິນພີ່ນ້ອງເນາະ. ກິນເຂົ້າດີດອກກໍແມ່ນຢູ່ດອກ ກິນອີ່ມ ແຕ່ວ່າວິຕາມິນບໍ່ມີເດ້ ເຂົ້າດີດອກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ດຽວບັນຫາກໍຄືທາງເຮືອນລາວນີ້ມັນບໍ່ມີປະຕ່າງປະຕູ ແລ້ວໝາກໍຂຶ້ນກາງຄືນເດ້. ເອົາ ໂອເຄພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງໃດກໍຄລິບນີ້ຂໍຂອບຄຸນຂອບຄຸນທຸກທ່ານທີ່ຕິດຕາມເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ສະບາຍດີ.